ฮัลโหลทุกคนสวัสดีครับ วันนี้เดี๋ยว เราไปตกปลากันดีกว่าเนาะ ก็จุดตกปลา มันจะมี2แบบนะครับผมก็คือจะเป็น ตกปลาน้ำลึกเนาะจะอยู่ตรง กลางทะเลอะครับผมก็จะเป็นตัวนี้เลยเนี่ย อันนี้เนาะ แล้วก็อีกอันนึงจะเป็นตกปลาบนเกาะก็คือจะเป็นตัวน้ำตื้นเนาะมันจะมี2แบบ ก็วันนี้เดี๋ยวลองไปตกปลาดีกว่าว่าเราจะ ได้พวกบูปินอะไรด้วยไหม นี่ผมขอฝากตังค์ก่อนนะ สำหรับใครที่ยังไม่ได้ดูคลิปไอ้ตัวที่ผมแนะนำเรือก็สามารถไปดูกันได้นะครับผม <laughs> ก็เดี๋ยวผมมาซื้อนี่ก่อนเหยื่อตกปลาอันนี้ขาดไม่ได้ ตัวเบ็ดอันนี้ก็สามารถคราฟได้ที่พวกเลเบลเลยเนาะ ซื้อไป103ดิ โอเค เดี๋ยวเราไปเบิกเรือแล้วไปตกปลากันกลางทะเลดีกว่านะครับผม อ๋อจุดนี้ จุดนี้เบิกเรือตัวมันก็ใหญ่ทำไมผมมองไม่เห็นนะ ครับผมก็มาปรับเป็น Snow Light นะครับเพื่อให้ผิวน้ำมันนิ่งเห็นนะมันจะนิ่งกว่าเมื่อกี้เนาะ แป๊บนึงนะผมขอมาก่อนต้องไปตรงไหน นั่นไง เรามาจอดตรงนี้ก็ได้ให้มันอยู่ภายในวงครับ ในวงนี้เนาะ วงตกปลาเนี่ย แล้วเราก็กดลงเรือก็ จะตกข้างเรือก็ได้หรือว่าจะปีนขึ้นมาตรงนี้ก็ได้เนาะแล้วเราก็ ใช้เบ็ดตก วิธีการตกปลานะครับผมเดี๋ยวผมเอานี้ออกก่อน ก็คือกดเบ็ดขึ้นมาใช่ไหมก็จะมีมินิเกมให้เราขึ้นก็คือ ถ้าเรากด spacebar ตรง ไอ้ขาวๆครับเทาๆอ่อนๆเนี่ย เนี่ยก็คือได้แล้ว ส่วนของ drop ก็ได้อยู่ ด้านซ้ายมือเนาะแล้วก็จะมี เหยื่อตกปลาขึ้นว่าเหลือกี่ตัว ก็ตกไปได้เรื่อยๆครับ ก็ stat เก็บไว้ได้เรื่อยๆเลยครับจะเป็นพันตัวเหลือ100ตัวก็ว่าไป มันก็จะสุ่มเนาะ แล้วก็เดี๋ยวพอตกเสร็จเดี๋ยวเราไป process กันที่เกาะนะครับผม ตัว ปลาพวกเนี้ยเราต้องไป process ที่บนเกาะนะครับผม ก็จะอยู่ตรงนี้เลยเนี่ยมี3คนก็จะมีพวกปลาแซลมอนตะเพียน แล้วก็ ปลากระพงเนาะ เดี๋ยวเราตกไปเรื่อยๆแล้วกัน อันนี้ผมมาตกเล่นๆเนาะ ใครมี quest ก็มาตกได้ครับก็ มันจะมี quest อยู่นะ เนี่ยได้บูปินแล้วโอ้โห3ตัวอีก3ตัวเท่านั้น อีก2ตัว2ตัว2ตัว แถบข้างๆก็จะขึ้นแบบ รกตาหน่อยเนาะ <chuckles> มันเยอะมากเลยโอเคเคลียร์หมดแล้วครับผม ก็เดี๋ยวเรา ไปที่เกาะนะครับก็เดี๋ยวเจอกันที่เกาะดีกว่า โอเคครับก็ ตอนนี้อยู่กันที่เกาะแล้วเนาะเดี๋ยวเรามาเบิกรถตรงนี้แล้วก็ เดี๋ยวเราขับรถไปตรง จุด process พวก ปลาพวกนี้ดีกว่าเนาะ นี่ครับผมมาตรงนี้เนาะแล้วก็เดี๋ยวมันจะมีจุดฝากรถเราก็ไปฝากรถกันได้ตรงนี้ แล้วก็มา process มันจะมีกันคนละตัวนะครับ นี่ก็จะเป็น กระพง โอเค ต่อไปก็จะเป็นอันนี้เป็นปลาอะไรนะ อันนี้เป็นแซลมอนครับผม โอเคอันสุดท้ายก็จะเป็นปลาตะเพียนเนาะ ก็เดี๋ยวรอสักครู่หนึ่ง
ความสุขไปแล้วนะคะ
โอเคครับผมก็ประมาณนี้แล้วกันเนาะ สำหรับการตกปลานะครับผม ก็ไอตัวที่เราไปตกมาอันนี้จะเป็นตกปลาน้ำลึกนะครับผมก็จะอยู่กลางทะเลเนาะ ซึ่งตัวนี้มันจะได้เป็นบูปินเนาะที่เป็นของ drop นอกจากปลานะครับผม ส่วนการตกปลาบนเกาะอันนี้จะเป็นการหา ชิ้นส่วนประกอบอาวุธนะครับผม ก็แถวแถวเนี้ย จะมีคนตกค่อนข้างเยอะเนาะตรงเนี้ยแถวๆเนี้ย โอเค ประมาณนี้ครับผมสำหรับใครที่หาบูปินหรือว่า หา ชิ้นส่วนประกอบอาวุธก็สามารถมาตกปลาหากันได้เนาะหรือว่าใครจะโพสต์รับ หรือขายก็ สามารถทำได้เหมือนกันนะครับผมคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อน สวัสดีครับไว้แบบว่า จูนรถแล้วเดี๋ยวจะไปทำคลิปให้นะครับผม ขอบคุณมากๆครับผมทุกคนแล้วเจอกันบ๊ายบาย <laughs> เจอกันครับ